สวัสดีครับนี่คือเมืองศรีสะเกษนะครับตอนนี้เรากำลังพาท่านผู้ชม ชมวิว เมืองศรีสะเกษนะครับอยู่ ใกล้ๆ ซีเรียกัมพูชานะครับ อยู่ชายแดนนะครับ อยู่ภาคอีสานนะครับ大家好，今天带大家看一下泰国东北部挨近柬埔寨的城市，叫市社局府。这是城里的风景，นี่คือวิวของในเมืองศรีสะเกษนะครับ ข้างหน้านี่ก็คือค่า จ่ายโทรศัพท์นะครับ อันนี้ก็คือ บ้านเก่าของ กินหมูกระทะนะครับ แล้วก็จะทางที่จะไปรถไฟนะครับ เลี้ยวซ้ายนี่จะไปทางรถไฟกับ โรงเรียนสตรี ศรีสะเกษนะครับ โรงเรียนหญิงอันนี้ ตลาดรถไฟ นะครับ ตลาดรถไฟกลางคืนขายกับข้าวตอนเย็นนะครับ กลางวันจะไม่ขายนะครับ นี่คือเซเว่นอันนี้มีรถผ่านมานะครับ นี่แท็กซี่ของศรีสะเกษนะครับ ตอนนี้เรากำลังไปนะครับ大家好，现在大家来到这个市社区的火车站，然后我们去那个市社局中学，女子中学。等一下我们去付那个水费和电费。这是两边的风景啊，请大家看一看啊。นี่คือวิวระหว่างทางนะครับเป็นโรงเรียนสตรีนะครับฝั่งซ้ายมือ ทุกคนชมดูได้นะครับ นี่คือโรงแรมนะครับโรงแรมศรีสะเกษ ครับ เลี้ยวขวา แถวนี้จะเหมือน คล้ายๆกัมพูชา นะครับ ไม่ใช่นะครับ แล้วทีนี้เราไปข้างหน้านะครับ ไปข้างหน้านิดนึง สี่แยกนี้ ไปข้างหน้านิดนึง เราจะเห็น ท่านผู้ว่าที่อยู่นะคะ ศาลากลางนะครับ ตรงไป ฝั่งขวามือก็คือ ศาลเมืองนะครับ ศาลเมือง ฝั่งซ้ายมือก็คือ ศาลากลางนะครับ เราจะมาจ่ายค่ารถไฟนะครับ ค่ารถไฟอยู่แถวนี้นะครับจะจ่ายแถวนี้ครับ